นี่ นี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีน้ำบริการด้วย น้ำดื่มนะเนี่ย นี่ห้องน้ำหญิง นี่ห้องน้ำชาย โอ้วันนี้วันเสาร์คนเยอะมาก ชม นี่คือทัวร์ลงขนาดแท้ จีนได้ไหม คล้ายๆจีนไหม
จีนจีน
นี่ขาวพี่ขาว วันนี้เราพา
นี่หอ
เอฟ ซี Sook Sj ของเรามาทัวร์ วัดร่องขุ่น ยังไง
ตัวจีนครับทัวร์ลง
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองขั้นได้สิบขั้นวันนี้ทัวร์ลงทัวร์จีนทั้งนั้นปะเราตามเข้าไปว่าที่นี่เชียงรายหรือว่าที่นี่เที่ยวนะเนี่ยหลังจากน้ำลดแล้ว ที่วัดร่องขุ่นนี่ เหมือนศูนย์รวมนานาชาตินะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากวันนี้ ฮัลโหล <laughs> นี่มาจากที่ไหนบ้างไม่รู้ นี่มาจากมาเลเนาะ มาเลก็มาเยอะ มีทั้งมาเล มาทุกครั้งก็สวยทุกครั้ง ฮะ เออเป็นย้ายสถานที่ น้ำตรงน้ำตก เราไปดูข้างหน้าดีกว่าป่ะ แต่ทุกทุกคนก็จะมีกล้องเซลฟี่เป็นของตัวเอง สวยจริง ทุกที่ของวัดร่องขุ่นนี่นะเจ้า เป็นห้องว่าอย่างก็เซลฟี่ได้ทุกที่ อันนี้บรรยากาศดี ปลายฝนต้นหนาวนี้แมวเชียงรายงามงามแต่ว่าร่องขุ่นสวยค่ะ เดินมา เดินมาดูคนก็ดูทั้งวัดดูทั้งคน อยากจะบอกทุกคนว่า วันนี้นะ ทัวร์จีนมาสิบสองคัน นี่แหละเขาเรียกว่าทัวร์ลงขนาดแท้ โอ้โห นักท่องเที่ยวจีนที่เชียงรายเยอะมากทุกคน เป็นพันน่ะ โอ้โห ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนบ้างไม่รู้ เชียงรายคึกคักมากตอนตอนนี้ ทุกคนต้องมาถ่ายเข้าแถวรอ
เราไปจีนอย่างเดียว
เยอะมาก อันนี้ อันนี้ไม่ใช่จีน อันนี้มาจากที่ไหนไม่รู้ อันเนี้ย ถ้าสีขาวนู่นมาจากจีน อันนี้คือจีน จีนมาเมื่อกี้นับได้เยอะมาก เยอะมาก
ทัวร์ลงขนาดนี้
ทัวร์ลง ทัวร์ลง เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน เออ เดี๋ยวเราขอดูทางนี้ก่อน สวยนะนี่ทุกคน มาพามาดู จริงๆแล้วถ่ายมุมนี้ก็งามเหรอนี่ โอ้วันนี้เนี่ยใครมาเที่ยวนี่โชคดีมากเลยสาว เพราะว่าวัดสวยมาก ดูสิ
เขียน
ไหนทักทายเดี๋ยว ทักทายนั่ง ช่วงนี้อาจารย์ไปไหนมากาวันนี้วันนี้วัดร่องขุ่นสวยนะ สวยจริงดูนี่
สวย
สวยจริงค่ะนี่
แต่ทัวร์เยอะมาก
โอ้โหเป็นพันๆเนี่ยเหมือนอยู่เหมือนอยู่เมืองจีนอ่ะเจ้าตอนนี้นะ
อืม
ตอนนี้ถ้าเรามาอยู่วัดร่องขุ่นนี่เหมือนเมืองจีนนี่ก็สวยนะมุมนี้ก็งามนะ วันนี้งามงามใช่สวยเข้าชมโบสถ์
มันสวยทุกมุมเลย
อ่าต่างชาตินี่ต้องจ่ายตังค์นะคะแต่ว่าคนไทยไม่ต้องค่ะ คนไทยเข้าชมฟรีนะคะนี่ตามนี้เลย ต่างชาติต้องจ่ายตังค์ วันนี้เราเข้าชม วันนี้คนเยอะมาก ต่างชาติที่ไหนไม่รู้ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วไม่ไปขับมอเตอร์ไซค์ที่ไหนล่ะคะวันนี้
ฮะ
ไม่ไปทางไหนแล้ววันนี้
วันนี้ เก็บตัวก่อน
อาจารย์อยู่ไหนวะนี่
<laughs>
ไปยิงบ่ะ เสาร์นี่เนาะ
วันเสาร์นี่ต้องต้องสัมผัส ผู้ดูแลวัด
คนมากมันช่วงนี้มันจะเยอะแยะ
เยอะเหมือนเราจะไปฝนต้นหนาวนี่นะ
เออมาสิบโมงไปถึงเที่ยงอ่ะ
อย่าง
เดี๋ยวก็หายอ่ะ
อ๋อแต่ว่าช่วงนี้มาตอนนี้กำลังดีเนาะบรรยากาศ
เออมันมาทัวร์มาขนาดนี้ไง จากเชียงใหม่จากเนี่ยมันจะมาถึง
เออ นี่ประมาณสิบโมง
ประมาณสิบโมงป่ายสิบเอ็ดโมงเนี่ย
อ๋อนี่นี่มาจากเชียงใหม่เหมือนเราเจ้า
อ่า
อ่านี่ทัวร์มาจากเชียงใหม่จะถึงนี่ประมาณโอ้มีฮะช่วงนี้มีมาเลมาตัวเนาะเจ้าพี่เขียนเนาะ
มาเลยแขก
ใครกัน
จีน
จีน
ฝรั่ง
ฝรั่ง
เออฝรั่งนักฝรั่งนัก
ปลายฝนต้นหนาวอากาศกำลังดีเนาะเสา
แขกก็ยังมีเลยแขกนักขนาดไหนนี่แต่ว้านี่มันเป็น
เออ
ว้านี่มันเป็นวันอย่างว่า พม่านักขนาดเลย
<laughs> เป็นวันออกภาษาไง
เออ
ออกภาษาเขายุด
เออวัน
แล้วก็เมื่อสองสองสามวันก่อนนี่แม่ช่วงนี้คนจีนแอลเยอะเพราะเป็นวันชาติจีนเป็นยุดเนาะเจ้า
เราทำบุญ
พม่าเยอะ โอ้เยอะมากเดี๋ยวเราขอไปถ่ายบรรยากาศเก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ของเราดูว่าช่วงนี้ทัวร์เยอะมาก แต่งตัวให้สุภาพนะคะเข้ามาข้างในอย่างนี้นี่ สวยมาก เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย เมื่อกี้ลุงเขียนบอกว่าช่วงเนี้ย ถ้าประมาณสิบโมงเนี่ยทัวร์ก็จะมาจากเชียงใหม่ รถทัวร์ก็จะมาถึงนี่ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง วันนี้พา เอฟ ซี ของเรามาชมบรรยากาศ นั่งร้านกาแฟเต็มเลยอันนี้ที่จอดมอเตอร์ไซค์ นี่ก็จะมาถ่ายรูปกัน ถ้ามาช่วงนี้อากาศกำลังดีสวยมาก background ด้านหลังงามขนาด เราเป็นคนไทย เราเป็นคนไทยเราก็จะดีใจว่าเฮ้ยมีต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมาก ถ่ายบรรยากาศรอบๆ เราไม่ไปข้างบนนะเจ้าเพราะว่า เรา ตรงหน้านี่ก็พอ เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ อืม นอ มุมไหนก็งาม มีปลาด้วย อ่า โอ้โห อันนี้คือทัวร์จีนนะคะ สีขาวเนี่ย จีนทั้งนั้น ใส่เสื้อ สีขาวมาเหมือนกัน เยอะมาก ภาษาจีนอ่านว่าไงบ้างไม่รู้ ร้อนเหมือนกันนะ น่าแย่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  อืมนู่นนู่นสาวสาวสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ โอ้โห ถ่ายกันสุดฤทธิ์ อันนี้ต้นอะไร ต้นสาระ ห้ามเข้านะจ๊ะ เนี่ย อันนี้มากับทัวร์ทั้งนั้นเลย ชุดสีขาว โอ้นี่ใส่ชุดไทย ชุดไทยก็มีให้เช่าถ่ายนะจ๊ะ ในจีนใส่ชุดไทย ชุดไทยก็สวย เที่ยวด้านหน้าออกมาด้านหลังแล้วก็ต้องมา ด้านข้างๆจะมีถ้ำมีน้ำตก แล้วก็มีหอระฆังสีทองแล้วก็ พระพิฆเนศสีทองเดินเข้าไปได้อีกแต่ว่า เราไม่เดินละค่ะพอดีเรามีธุระ ไปต่อ เราไปเที่ยวบ่อยครั้งละแต่ว่าอยากแนะนำ เอฟ ซี ที่ถ้ามาวัดร่องขุ่นก็อย่าลืมเดินมาทางด้านหลังวัดที่มีน้ำตกที่มีถ้ำแล้วก็ มี หอระฆังสีทองเพราะด้านหลังก็จะมีหอพระพิฆเนศซึ่งบอกเลยว่าสวยมาก เดี๋ยวเราพาดูตรงนี้นี่ตรงนี้ก็เห็น หอระฆังไง เขาเรียกหอระฆังแล้วก็เดิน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 ไปตรงนู้นด้านหลังนู้นก็จะเป็นหอพระหอพระพิฆเนศสวยมาก ตรงนี้ก็จะร่มรื่นมากเป็น วัดเป็นน้ำตกนี่ ถ้ำสิงคนละห้าสิบบาทเดินตรงไปนู่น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 ค่ะอ้อมแล้วก็อ้อมไปด้านหน้าอีกส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าด้านหลังห้องน้ำสะอาด ที่เที่ยวเยอะ มาเชียงราย อย่าลืมนี่ เย็น ขอเอาไอเย็นนิดนึงนี่ธรรมชาติฟุดฟุดไปเลย สวยมาก มาเที่ยวดูผู้คนก็สนุก อีกแบบหนึ่งวัยรุ่นก็เยอะ ป่ะ อากาศดีดี ท้องฟ้าแจ่มใสก้อนเมฆ สวยมาก จบคลิปแค่นี้ก่อนตกลงโอเคบ๊ายบายสวัสดีเจ้า